เขียนลงเลยครับ นี่นี่นี่เอาผมเอาอันนั้นออกแล้วอ่ะนี่ละเขียนแล้วครับอ่ะลองเบิง
ออกแล้วบ่ นี่บ่
อ่ะ ครับอ่ะถอยหลังหน่อยหนึ่งเอาละนี่ละเอาตัวใหญ่ๆเลยลากเลย
บ่
ซ้ำเขียนใส่ขี้ดินพุ่นแหละ ลากเลยเธอนี่ให้เขียนใส่สีแดงเลยแดงจึงคืงให้พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาตามแนวทางของลุงตาทิพย์นะครับสำหรับลุงตาทิพย์ของงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับความฝันของลุงตาทิพย์ท่านจะให้ตัวไหนนะครับในการที่จะนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับขอบคุณคลิปจากคนสุรินทร์ทีวีที่ได้เอื้อเฟื้อคลิปให้กับทาง FC ของเราได้รับชมกันครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับไปรับชมกันนะครับว่าลุงตาทิพย์ท่านให้ตัวไหนอย่างไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆครั้งนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามทางเพจคนกับช้างด้วยนะครับไปรับชมคลิปเสียงพร้อมๆกันครับว่าลุงท่านให้ตัวไหนอย่างไรนะครับผม
เออ
หาที่ว่าเป็นเลขงานเลขนี่จังซี่นะ
อ๋อ
เมื่อบ้านนี้เจ้าของก็ลงไป
โล
เลยบ่ได้เลขว่า
โอ้ย
แต่ว่ามันสิเป็น
เสียดาย
มันสิเป็นจังไดวะ
เออ
ตามคิดว่าแหม
ผมว่าอิหยังก่อ
หมอว่า
ที่เขาว่าหาหยังก่อ
อันนั้น หมอว่าเลขกันนั้น มีหาคู่แต่จำบ่ได้เออมีหาคู่
มีหาคู่ เออมีหาคู่โอ้ย50เลยแล้วแต่ผมให้ผมตี
ฮะ บ่
ครับ เลขมีหาคู่
นี่ เออ
50 55แล้ว
เออมันจังซี่บ้านนี้ก็
อืม
มาเว้ากับเอื้อยเอื้อยพระเจ้าหูจูนี่กับเอื้อยมาผันคนตายแล้วเนี่ยบัดนี้ปัดเพราะว่าเอื้อยเนี่ยเป็นสาวอยู่
ครับ อืม บ่
เออ
อืม
บัดนี้มาก็มาเว้ากับเอื้อยแล้วมันก็จังขึ้นมานั่งเทิงเฮือน
อืมอืม
หมอว่า จำบ่ได้หมอว่าเล
อืม
ขหาคู่หมอว่า
เลขหาคู่
จำบ่ได้เออหมอว่าหาคู่จำบ่ได้หมอว่า
อืม
นี่จะว่าสิ แปลว่าเป็นเลขหยังคันสิมันผิดนี่แหละจังว่าไอ้เจ้าเดียว
สิแปลว่าเป็นเลขอิหยัง
เออแต่ว่า หานี่แหละแต่ว่า
แต่ว่าผมก็มักหาแหล้วแต่ว่าถ้าฝันจั่งซี้เนาะ
เออ มักหานี่ก็เห็นเอื้อย
อืม
นั่งอยู่ตารางนี่ก็อันนั้นคือสิมัน
ครับ
ศูนย์ว่าคนตาย
คนตายเป็นศูนย์
เออกะว่าเดี๋ยวเอื้อยเจ้าของตายแต่ว่าหากพันว่าเป็นสาวจำหูอยู่
ครับ ครับ ครับ
ในทางมันก็ย่างมาในทางจังซี่
อืม
นี่ย่างมาเว้าแล้วก็ย่างมาขึ้นเทิงเฮือนนี่ล่ะ
อืม ครับ
เออย่างมาขึ้นก็บ่ได้ถามมันเด้
อืม
ไอ้คนหมอสี่คนนี่บ่เว้าบ่ปาก
อืม
จักคำเลย
อืม
<coughs> มีหมอคนเดียวนั่นล่ะเว้า
อืม
เออหมอบ่ได้ใส่ ไว้มัดผม
ครับ
หมอเว้าคนเดียว หมอเป็นคนเว้า
อืม อืม
พวกหมู่นั้นพังอยู่
พังอยู่
เออ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
พังอยู่บ่เว้า นี่ว่าป้าว่าหาคือสิยังอยู่แล้วว่า
อืมหาคือสิยัง
คิดเบิ่ง เออ
อืม
หานี่ก็
คนใต้เด้
เออคนตายก็มันศูนย์เท่าแล้วเลข
ศูนย์
เออ50เท่าแล้ว
อืม
เออกะเบิ่ง หมอว่า เขาให้จำบ่ได้หมอว่า
อืม
เออหมอเว้าจังซี่หมอนั่น
เพราะว่า
เออจำบ่ได้เลขมันหลายตัวหลายตัวโพดบ่ว่ามันหาคู่หมอว่า
อืม มันหาคู่
เออจำบ่ได้หมอว่า
ครับ
เออคนกับคนหาคนมานำกันบัดนี้
อืม
นี่แต่ว่าสิคิดแปลว่าเป็นเลขหยัง
ตามพ่อใหญ่ว่าแปนี่เป็นเลขหยังครับ
มาแต่ของก็คิดว่าคือสิมันหาแล้ว
ห้า
เออจักสิหาหยังซั่นล่ะ คันคิดไปหาคนตายนี่ก็จะว่าหาศูนย์บ่ซั่น
50
มา
อืม
เลขหาคู่นี่หมอว่าจำบ่ได้หมอว่ามันหลงหมอว่า
อืม
เออหมอเว้าจังซี่
อ
เมื่อืเลขมันหลายโตหมอว่า
ม อืมเลขมันหลายโต
เออ เออหมอว่า
คนที่มาหาน่ะ
เออ
ย่างขึ้นลู่ขึ้นไปหาเลยบ่
เออย่างขึ้นมาก็มันก็มานั่ง
ครับ
เออมันก็พากันนั่งอยู่หมอนี่ก็เว้าคนเดียว
อื
พวกสี่คนนี่บ่ได้เว้าดอก
ม ครับ
เออ
มาทั้งเบิดห้าคน
เออมานำกันห้าคน
มานำกันห้าคน
เออ มา
อืม
หมอคนที่ห้านี่เราเป็นคนเว้า
เป็นคนเว้า
เออเป็นคนเว้าเรื่องเลขขึ้นมาโลดเด้
อ๋อ อ๋
เออขึ้นมานั่งแล้วก็ว่าโอ้ย
อ
เลขอันนั้นนี่มีอยู่ห้าคู่หมอว่า
อืม
มันน่ะจำบ่ได้หมอว่า
อื
เออมันจำบ่ได้มันหลายโตโพดมาว่าห้าคู่หมอว่า
ม อืม หาคู่
เออจักสิเป็นเลขหยังหมอว่า
อื
เออ
ม หมอเว้าจั่งซี้
เออหมอเว้าจังซี่
โอ้แสดงว่าหมอเว้าให้แบบปริศนาให้ติหนิ
เออบัดนี้มันก็เว้าเป็นปริศนาแบบแปลได้บัดนี้
ครับ
มันเซาเว้าอันนั้นเลขแล้วบัดนี้มันมาเว้าปริศนาให้แปลเอา
อืม ให้แปลเอา
เออเออให้คิดเอาเจ้าของบัดนอน อันนั้น ว่าจำได้แน่อยู่ว่า อันนั้นตื่นขึ้นมายามมื้อเช้า หลง บ่ฮู้เลยบัดนี้หลงเออ
<laughs> อือฮึ ครับ ชอบเลยก็คือเลข 5 นี่บ่ 5
แต่ว่าคนมาหาคนก็หาคู่นี่ก็ว่าสิติดหาอยู่แหละ
ว่าสิติดหาอยู่แล้ว
เออ นั่นแหละ แต่ว่ามันเกี่ยวหยังนั่นมาใส่เนี่ย เพราะว่าในเลขมันออกคู่เดียวเนาะ
ครับ
นี่แหละ แต่ว่าคิดอยู่เดี๋ยวนี้ว่า หมอก็ว่าหมอจำบ่ได้ คันหมอจำได้ของมันสิได้เลขง่ายๆ เลย เออ ที่บ่
ฮะ 54 หรือ 50 เขาว่า
ว่าคัน
แต่ว่าพ่อใหญ่ชอบอะ
เว้านำเห็นเอื้อยตายนี่ก็ว่าศูนย์
ศูนย์ มักศูนย์
เออ บัดไปบ้านสว่างก็เว้าให้เขาฟังเนาะ ไปเสวินบ้านสว่าง
ครับ
เมื่อวานนี่ โอ้ คนก็หลาย <laughs> ไง บอก
เขียนใส่ดินให้ผมแหน่เป็นหยัง
ฮะ
เขียนเลขใส่ดินให้ผมแหน่เป็นหยัง จัก เออ มันจังขลังดีนะ มันจังขลัง
เอ๊ะ แต่ว่าถึงก็ถือเอาให้จังได๋ แต่ว่าย่านมันพลาดเถอะ แต่ว่าบ่นำพวกมันนั่นเว้ากัน
ว่า
มันละ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ คิด พ่อใหญ่คิดว่าเป็นเลขห้า
ว่าหาแล้วมันก็ว่ามีเลขห้าคู่ก็มัน ก็สิว่าติดห้าอยู่ จักสิ
ติดห้า ติดห้าอยู่ เลขงวดนี้ติดห้า
เออ ติดห้า จักสิ
ครับ จักสิห้าอีหยัง
เออ นั่นล่ะ หมอว่าจำบ่ได้ หมอว่า หมอผู้สิบอกกัน มันหลายตัวโพดหมอ
บ่
เออ หมอก็บอกจังซี่
อ๋อ
ก็บ่ได้ถามไหน ครับ ทางนี้ก็เป็นคนนั่งฟัง เออ มันบอก แล้วคนสี่คนนั้นก็บ่ปาก บ่เว้า
มา
เออ หมอนี่ก็เว้าคนเดียว นั่งฟังอยู่
นั่งฟังเพิ่นอยู่
เออ หมอสี่คนก็นั่งฟัง
ครับ
โอ้ แต่งตัวงาม โก้นำ
บักอย่างหล่อเลย
บ่าว เออ กะว่าคนมาจากพุ่นล่ะ ทั้งอันนั้น ทั้งบ้านนานวลพุ่นล่ะ หากบ่ฮู้หน้าเด้ คนนี้บ่เคยเห็นหน้าเลย
เคยเห็นหน้าเลย
บ่ อ๋อ คนห้าคนนี่บ่เคยเห็นหน้า
ครับ
เออ มาหานี่บ่เคยเห็น
มาลวงขึ้นทั้งเฮือนเลย
เออ มาลวงขึ้นมาทั้ง
เลขที่พ่อใหญ่บอกนะครับ เดี๋ยวสิให้เขียนให้เนาะ
เพราะว่ามันให้เลขห้าคู่มันว่ามันจำบ่ได้มันก็สิอยู่เท่านั้นตัว
ให้ห้าคู่
มันก็อยู่เท่าห้าเท่านั้นตัว
มันก็อยู่เท่านั้นแล้ว
เออ มันก็อยู่เท่าห้า 50 เท่านั้นตัว
อยู่ 50 พ่อใหญ่เขียนให้เขาอะ ปากกา เขียนลงเบิ่ง เอาลองเบิ่ง เขียนลงเลยครับ นี่ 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 เอาผมเอาอันนั้นออกแล้วอะ นี่ล่ะ เขียนแล้ว ครับ อ่ะ ลองเบิ่ง
นี่ นี่บ่
ครับ อ่ะ ถอยหลังหน่อยหนึ่ง เอาละ นี่ละ เอาตัวใหญ่ๆ เลย พ่อใหญ่ ลากเลย
บ่
ซ้ำเขียนใส่ขี้ดินพุ้นแหละ ลากเลย เทื่อนี้ให้เขียนใส่สีแดงเลย แดงจึ่งขึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง เออ ห้า โอ้ ห้านะครับ นี่ 0
เออ 50
50 เหรอพ่อใหญ่
เออ
ให้ซ้ำนี่เลย
เออ ซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่ามัน
เออ
มันว่าอันนั้นมีเลขห้าคู่จำบ่ได้หมู่นั่น
ห้าคู่จำบ่ได้
มันก็สิให้เท่านี้เท่าตัวเนาะ
โอ้ ให้ซ้ำนี่
เออ มันก็สิเหลือซ้ำนี่
ครับ เหลือซ้ำนี่นะครับ
เออ มันก็สิเหลือซ้ำนี่ มันจำบ่ได้
มันให้ปัญหาขึ้นมา
เออ มันให้ปัญหาขึ้นมา ให้ตีเอาแปลเอา
ครับ
เออ เป็นเลขหยัง เออ เอาไปลองเบิ่งจะค่อยอันนั้น
เอาไปใส่ ไปเสี่ยงเบิ่ง เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เออ 2 ก็วันที่ 1
ครับ มันสิออกวันที่ 1 ครับ มิถุนา อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนให้อีกตัวใหญ่ๆ ให้มันชัดๆ เจนไปเลย
เออ เออ เอา เขียน เขียน เขียน
นี่คือลายมือพ่อใหญ่เขียนให้นะครับ คือ
เออ โอ้ย แล้วคนตาบอดมันก็บ่ตรงบ่ซื่อกัน
มันบ่ใส่ซื่อ เดี๋ยวผมสิให้เฮ็ดให้เห็นง่ายๆ เลย
เออ เออ
5 นี่ ตัวใหญ่ๆ
เออ
เนี่ย
เขียนคือว่าหั่น
5
เออ แล้ว
0
ไปที่บ้านสว่างก็ว่า 50 นะ บอกเขา เออเขาถาม
ฮะ
โอ้ย ถามหลายคน
เสี่ยวินบ้านสว่าง
เออ โอ้ย บอก คนเต็มเอ้ย
บั้งไฟลงเฮือนเขา
บั้งไฟลงเฮือน
บั้งไฟถึงเฮือนเขา เขาเสี่ยวิน
เฮือน อ๋อ เออ มื้อเลี้ยงตะปู
บ้านนี้ก็ว่า อันนั้น เขาให้เลขห้าคู่ เขาว่า มันหลายโต ผมจำบ่ได้ เขาว่า
ไปบอกบ้านสว่างก็บอกตัวใดพ่อใหญ่
นี่ละ 50 นี่แหละ
ไปบอกเขา 50 เลย อ๋อ
ก็ตัวเดียว
ให้ตัวเดียวเลย เออ
บ่บอกหลาย
บ่ให้หลายตัว
เออ เออ ก็ว่าพ่อใหญ่บอกเองนะ เขาว่า เออ ก็เลยบอกให้เขาฟัง ก็เลยว่าให้
ครับ เลยให้ตัวนี้เลย
เออ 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 ซื้อเบิ่ง เสี่ยงเบิ่ง
เออ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ซื้อก็อย่าซื้อหลายเด้อ ตัวละ 100 ตัวละ 50 บาท จังซี่ก็ซื้อ
ซื้อตัวละ 100 ตัวละ 50 บาทเด้อ
เออ ก็บอกลูกหลาน ให้มันฝันดีจังซื้อหลาย ก็บอก
ครับ
เออ
เออ
โอ้ย คนอันนี้มารดน้ำน้ำลายอะครับ
ว่า
เออ นั่นมากับหมออ้น ไปกับหมออ้น ไอ้หมออ้น
พาไป
เอามือชิดไปจังซี่ใกล้ๆ
เออ
เออ
ชิดรดน้ำมนต์
เออ รดน้ำมนต์ตอนสุดท้าย
ครับ
เออ ไปแถวๆ นั้น โอ้ เคยไปเฮ็ดถือหลายเทื่อเด้ บัดว่าปีกายนี่หลายเทื่อ เออ ปีนี้พวกจะไปเนี่ย
ครับ
เออ
พ่อใหญ่ทิ้งท้ายด้วยให้พรแหน่ บอกเลข 50 แล้วก็ให้พรเพิ่นแหน่
เออ เป็นจั่งใดอันนั้นเลขอัน โอ้ อันคนผู้ต้องการอยากได้เงินนี่เป็นจั่งใด
โอ้ คนนั้นเขาโทรมาบ่ คุณไพร
คือจัง ทางนี้บ่ได้ยินข่าวเลยว่าให้โทรถามมื้อนี้เป็นตาสิได้เงินบ่
เลข
สาธุเด้อ เทพบุตรเทวดาก็ดี แม่นางธรณีก็ดีเด้อ มื้อนี้ผู้หมอเอาถึงหมด มาหาโชคหาลาภหาหวยรวยเบอร์เด้อ คันสิออกตัวใดก็ขอให้มาบอกให้ชัดๆ เด้อ บัดนี้สิได้บอกได้กล่าวถึงเทพบุตรเทวดา ถึงแม่นางธรณีก็ดี อย่าขัดของเด้อ
สาธุ สาธุ
เลขเด็ดจะออกก็จังมาบอก
เอ้า ยกมือติเล่า
ให้ลอยไปไกลๆ
ยกมือตัวเนาะ
ยกมือนำเรา
สาธุ สาธุ เออ
อันนี้ คันมีเคราะห์ก็อย่ามาพานเด้อ คันมีมารก็อย่ามาใกล้ เจ็บปวดไข้ให้ถอยห่างหนีไกลๆ เด้อ
เออ เลขตัวนี้แหละ
ขอ อันนั้น ให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์ที่เสนียดจังไรเด้อ อย่าพบปัญหาอย่าพาลฮ้าย อายุสมเย็นมีสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าสิมีมาใกล้ เจ็บปวดไข้ถอยห่างหนีไกลๆ เด้อ ขอให้เช่นหมดนี่ขอให้มีอายุยืนยาวมั่น
สาธุ
ขนาด
สาธุ
อย่าเกิดอุบัติเหตุร้ายมาใกล้ยองยามเด้ บัดนี้ขอร่ำขอให้คุณ ขอให้ลาภ สาธุ ขอให้รวย
สาธุ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ สาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 อยากได้เงิน สาธุ ก็ให้ได้เงินไหลนองเด้อ
สาธุ
อยากได้ทองก็ให้ทองไหลมา
สาธุ
ให้ไหลมาแฮงปานน้ำแกง ให้ไหลมาหลั่งเข้าให้เต็มบ้านให้ล้นเหลือ
สาธุ สาธุ
เออ นั่งอยู่เฮือนก็ให้มีเงินแสนแล่นเข้าบ้านเด้อ นั่งอยู่บ้านก็ให้มีเงินล้านแล่นเข้ามือ
สาธุ
ขอให้ลาภขอให้รวย ขอให้อยู่สมกินเย็นเด้อ ขอให้ทำมาค้าขึ้น ความเจ็บก็อย่าสู่ได้ ความไข้ก็อย่าสู่มี ขอให้มีอายุวรรณะสุขังพลังให้ยังดีคือเก่า สาธุ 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 ขอให้มีอายุยั่งยืน โอมเพียง โอมเพียง โอมเพียง
สาธุ สาธุ
เด้อ
เออ นี่พ่อใหญ่เป่าใส่เลขนี่แหละนี่ เป่าใส่เลขนี่แหละนี่ เป่าใส่เลขนี่เลยนี่ อมเพียง อมเพียงใส่เลขนี่แหละ บัก 50 นี่แหละ บัก 50 นี่แหละ งวดนี้
เอา ถือไปให้เขา
ถือไปให้เขาเบิ่ง
เออ
ห่วย
อันที่มุดแผ่นที่เจ้า บักอัน 121 ข่อยยังเก็บไว้เท่าซุมื้อเลย
บัก 121
ข่อยยังเก็บไว้เท่าซุมื้อ
งวดที่แล้วนี่ให้
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะ ก็บ่ตีเพิ่นเนาะ แต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะ คันผู้ใดศรัทธากะลองสั่งเบิ่ง แล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถืกเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดี แม่น ดีอีหลี
ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่ 5 ก็มา เห็นบ่งวดบางยานี่ 0 ก็มานี่เห็นบ่ แต่ว่าบ่มัก 0 ค่ะ แม่น อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินก็บ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ เพราะมันสิขาดมันก็เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอช้างอันนี้ค่ะ
สิขาดไหนก็เกี่ยวมาคือเก่า
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเกี่ยวช้างได้อย่างเดียว เกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะ จ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อ มักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอๆ เด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุ สาธุ
ผู้ขายก็รอๆ เห็นคนหล่อบ่ได้ ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ไว้ เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง